โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มทำสาย Tenkara นะครับ วันนี้ผมจะทำจากสาย running line ของสายไฟนะฮะ เอามาใส่ ไอตัวคัน Tenkara ตัวนี้นะฮะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยที่ผมใช้อยู่ครับ มันเป็น เรียกว่าสาย Kevlar นะฮะเป็นเชือกถักอย่างเงี้ย Kevlar ก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช้ด้วยกันได้ เดี๋ยวผมจะลองตัด สายไฟนะ อันนี้เป็นสายไฟอันเก่าผมนะไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวตัดให้ยาวเท่าคันเบ็ดแล้วก็ให้มันเลยออกจากคันเบ็ดสักสองฟุตนะฮะ ก็เป็นช่วง running line ของมันนะครับ ผมจะเลือกใช้ เปิดมา หมุนหมุนไปก่อนนะครับ หมุนไป เพื่อ ผมอยากอยากได้ช่วง head มันมาช่วงช่วง head ของสายไฟมาหน่อยหนึ่งมันจะได้มีน้ำหนักในการส่งเหยื่อด้วยนะแต่ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ ต้องลองก่อน <laughs> เมื่อเช้าผมตัดแบ่งไว้แล้วช่วง head มันตัดไว้หน่อยหนึ่งอะ สายยาวพอสมควรครับ เดี๋ยวใช้ได้ไง เดี๋ยวจะแบ่งให้ด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ใช้แล้ว นี่อ่ะผมแบ่งไว้แล้วในช่วง head นะ มันเป็นช่วง head อยู่หน่อยนึงเลย ผมจะเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน เอาเป็นส่วนส่วนหัวอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยตัดไปแบ่งไว้แล้ว อืม เอาง่ายเข้าว่า แล้วผมก็จะวัดนะฮะ วัดให้มันยาวจากคันเบ็ดมาสักสองฟุต กะกะเอาแล้วกันครับ <laughs> ไม่ได้ว่า ประมาณนี้ นะ เทียบเทียบเอา คันเบ็ดน่าจะสิบสอง สิบสามฟุตอ่ะผมอยากได้สักสักยาวสักสิบสี่ฟุตกะกะเอาแล้วกันนะฮะ ยาวประมาณนี้ เพื่อความมันในการตีนะฮะ โอเค ได้แล้ว ค่อนข้างยาวพอสมควรนะฮะ มันจะได้ส่วนเฮดมาหน่อยนึง ผมไม่รู้ว่าจะใช้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมต้องลองก่อน นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำรูป เพื่อจะเข้าตรงส่วนปลายนะฮะ โอเค <laughs> ผมยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ทำไปเรื่อยๆ อาศัยงูปลาปลาครับ ด้วยความที่อยากรู้อยากลองก็ลองหัดไปเรื่อยๆนะฮะ ปึ๊บนะ พันไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้มันค่อยจะเด้งออกอ่ะ โอเคครับเอาปมแค่นี้พอแล้วกันครับลองดูก่อนครับ มันก็น่าจะแน่นพอสมควรนะ ปกติสายไฟมันจะดูดกันอยู่แล้วเนี่ยฮะมันจะดูดกันเลย นะ มันจะเหลือเชือกนี้ไว้หน่อยนึงนะเอาไว้ทำปมนะฮะ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าแล้วผมก็จะหาอะไร หากาวมาไร้ พันพันซะหน่อยนึงฮะเก็บหน่อย <laughs> อันนี้ลองทำเนื้อมั่วๆนะอย่าว่ากันนะครับเอาบ๊อบบินตัวนี้นะพันครับ พันให้มันเรียงนะมันเป็น เรียงกันสวยๆนะฮะ <laughs> ลองทำนะครับผมลองทำอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลดีหรือเปล่านะลองทำไปก่อนนะ การตกปลาไม่มีผิดมีถูกนะเราประยุกต์ใช้เอานะครับใครจะมาสั่งก็เข้าใจครับมัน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  ค่อนข้างจะมีราคาสูงครับบางอย่าง ก็อันไหนดัดแปลงได้เองก็ ลองดูครับ ไม่ผิดครับขอเราตกปลาสนุกเนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว โอเค ชอบเอาแค่นี้แหละครับ ลองก่อน โอเคครับ เรามาเข้าสายตรงนี้ดูครับ เข้าสายฮะ ดูว่ามันล็อกหรือเปล่า โอเคครับส่วนปลายสายนะครับผมก็ จะใช้ตัวนี้ครับที่เรียกว่าลูปนะฮะแต่เพื่อนๆที่มีความสามารถก็จะทำลูปเองก็ได้นะครับเนี่ยจะเป็นมัดเอ็นให้มันเป็นลูป โผล่มาอย่างนี้ก็ได้นะฮะแต่นี้ผมลองใช้ใช้ลูปสำเร็จหน่อยฮะ หาซื้อได้ครับร้าน พวกอุปกรณ์ไฟครับ มีขายแต่ ถ้าถ้าไม่อยากซื้อจริงทำเองได้เช่นกันนะไม่ไม่ไม่ยากนะดูแล้วไม่ยาก เอาเอ็นต่อเอาเลยก็ได้ นะฮะแต่นี้ผมลอง ใช้ลูปแล้วกันนะฮะ ผมลองแล้วตะกี้ลอง ตีสายเปล่าดูเฮ้ยใช้ได้ดีด้วย เราสามารถ roll cast ออกได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเป็นสายไฟแล้วผมเลือกเป็นช่วง head ออกมาประมาณ สองคืบได้ฮะสองฝ่ามือได้เป็นช่วง head ของมันออกมานะฮะ เพื่อให้มันมีน้ำหนักตีเหยื่อออกไปได้ดีขึ้นนะฮะ สาย running ตัวนี้เป็นสายเบอร์สี่นะครับจะเป็นสายเบอร์สี่ ของเก่าของผมมันเหลืออยู่ผมเลยเอ๊ เห็นฝรั่งมันมันมันใช้เป็นสายพวก พี วี ซี อะไรเงี้ย Tenkara เหมือนกันจะเป็นพวกสาย พี วี ซี ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสายไฟมันก็น่าใช้ได้โอเคครับใช้ได้เหมือนกันครับ ใช้ได้ดีด้วยนะฮะ ไม่น่าเกลียดเลย อันนี้เราดันเข้าไปก่อนนะครับ อ่า ดันก็ไปเกือบสุดตรงนู้นเลยแล้วจะมีท่อของมันนะ ท่อสวมอีกด้านหนึ่งนะลูดกลับมามันก็จะแน่นเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้คันหลิวนะครับโอเคครับตอนนี้ผมสรุปได้เลยครับสายไฟเก่าๆถ้าเบอร์เล็กๆหน่อยผมว่าใช้สายไฟเบอร์หนึ่งก็น่าจะใช้ได้แล้วนะฮะ นะฮะผมจะลูดกลับมาครับอันนี้มันจะแน่นเลยนะครับ อืม อ่าโอเค ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวต้องลองตกปลาดูครับว่ามันได้ผลดีหรือเปล่านะฮะ อืมลูดไปถึงตรงนู้นเลยฮะแล้วผมจะ เอา เอาด้ายไล้ทับอีกทีหนึ่งครับเพื่อความแน่นบางทีเผื่อโดนของใหญ่ครับ เดี๋ยวเราไปลองครับเดี๋ยวมีโอกาสวันนี้ก็ว่าจะทำเสร็จแล้วก็จะไปลองเลยนะฮะไปลองตีดูตะกี้ลองตีข้างบ้านดูแล้วอุ้ยโอเคเลยไม่น่าเกลียดเลยดีด้วย นะ